สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองตรวจ ดูเลขคงที่นะคะ ของปี 59 ว่ามันเข้า สถิติการเข้ามันดีไหม สมควรจะตามไหม นะคะ วิธีการคือ เลขคงที่ของเราจะมี เลข 4 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 มีเลข 4 7 8 9 ใช้ 4 ตัวนี้นะคะ วางไว้เป็นหลักทุกๆงวด เดี๋ยวเราลองมาตรวจดูกัน งวดแรกของปี ตรงกับวันที่ 17 เดือนมกราคม 2559 นะคะ ออก 371 เข้านะคะ เดี๋ยวนะคะ เข้า 7 ค่ะ เข้าเลข 7 1 ตัวนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา ออก 800 นะคะ เข้าเลข 8 1 ตัว แล้วงวดต่อไปออก 364 เข้าเลข 4 นะคะ 1 ตัว ต่อมา งวดต่อมาออก 686 เข้าเลข 8 นะคะ 1 ตัว มาเลย 4 7 8 9 4 7 8 9 ต่อมาออก งวดต่อมาออก 918 เข้า 2 ตัวนะคะ เข้าเลข 8 กับเลข 9 มา 2 ตัว และอีกงวดหนึ่งออก 720 เข้าเลข 7 1 ตัว งวดต่อมาจาก 720 ก็จะเป็นงวด ของเดือนเมษาวันที่ 16 เมษายน 2559 ออก 609 609 เข้าเลข 9 นะคะ 1 ตัว ต่อมา งวด วันแรงงานนะคะ 2 พฤษภาคม 2559 ออก 459 เข้าเลข 4 กับเลข 9 นะคะ 2 ตัว ต่อมาออก737ค่ะ ออกเบิ้ลนะคะ7ออกมา7ตัวเดียวออก2ครั้ง ต่อมา ออก825 825เข้าเลข8นะคะ1ตัว816นะคะงวดต่อมาออก816เข้าเลข8 1ตัว ตรวจไปพร้อมๆกันนะคะช้าหน่อย ไม่ได้เตรียมพร้อม ถ้าใครไม่ดูไม่สนใจก็แล้วแต่นะคะ เพราะขี้เกียจอธิบายบ่อยค่ะบอกแต่คำเดิมๆ
เครื่องมือใหม่จากกองควบคุมความปลอดภัยมาด้วย
เขียนจนครบก่อน ต่อมานะคะ งวดวันที่1กรกฎาคม ออก460เข้านะคะ เข้าเลข4 1ตัว เลข4 1ตัวต่อมาออก764เข้าเลข4กับเลข7นะคะเข้า2ตัว
ใหญ่ขนาดนี้น่าจะบรรจุได้10,000
ต่อมา วันที่1สิงหาคม2559ออก932นี่นะคะ932เข้าเลข9 1ตัว และงวดต่อมานะคะ เห็นไหมงวดวันที่16สิงหาคม2559ออก004นะคะเข้าเลข4 1ตัว ต่อมา งวดที่ผ่านมา วันที่1กันยายน2559ออก684เข้า2ตัวเลยนะคะ เข้า4กับ8แล้วงวดต่อไป รอเลยนะคะ 16/9/59 เลขคงที่4 7 8 9รอนะคะ เดี๋ยวจะมีชุดที่2มานำเสนออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาตรวจกันโดยเฉพาะปี59สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตามกันด้วยนะคะ